สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตบอนสวยในตู้ของพี่ภรนะคะ มาชมกันได้เลยนะทุกคน ต้นแรกคือ ธาตุบางแก้วนะคะ ทุกคน ปีที่แล้วซื้อมา11,000 11,000 12,000นี่แหละค่ะ เลี้ยงได้1 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้11,000ใครเอา <laughs> ยินดีแบ่งปันนะคะ ทุกคนสวยไหมคะ เลี้ยงน้องอย่างดีเลยนะ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม10,000นะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจ <laughs> นะคะ อีกต้นที่สองภูมิใจนำเสนอมากนะทุกคน อุ้ยหัก
ใหญ่มาก
ค่ะศิลาหุ้มทองนะคะ ทุกคน แบบนี้เขาเรียกอะไรแม่บี น้องป้ายเนาะ
แบบนี้ น้องกำลังป้ายนะคะตัวนี้
น้องป้ายสวยเลยนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนก็ซื้อมาหมื่นเหมือนกันเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คงถ้าตีเป็นมูลค่าก็คงจะไม่ได้แต่เราเลี้ยงด้วยใจนะคะค่ะ
ไม่ได้จริง
เลี้ยงแล้วก็รักเขานะคะค่ะ เมื่อกี้พี่ภรพูดเล่นเฉยๆ <laughs> นะคะ ทุกคนค่ะ เลี้ยงด้วยใจให้ด้วยรักนะคะ ทุกคนนี่คือ ศิลาหุ้มทองเนาะกำลังสวยนะคะค่ะ พี่ภรมีต้นเล็กแบ่งปันนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจเนาะ
สวยมากตัวนี้
ค่ะเอาน้องตั้งไว้ก่อน สวยมากนะคะ ทุกคน เนี่ยดูหน้าเขานะคะ ดูหน้าเขาสวยมาก ศิลาหุ้มทองจะก้านใบสีดำนะทุกคน นะคะ จะก้านใบสีดำ นี่คือเบบี ค่ะ ราคาไม่สูงทุกคนอยู่หลักร้อยนะคะ ไม่ถึงพัน ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์พี่ภรมาได้นะคะ 0857477325 เบอร์ไลน์พี่ภร นะคะ มาดูต้นต่อไปนะทุกคน ต้นนี้คือมนสวรรค์เนาะ
มนต์สวรรค์
ต้นนี้มนสวรรค์นะคะ
ค่ะ
ทุกคน น้องเป็นบอนใบกลม ถ้าโตแล้ว สวยมากนะคะ จะเป็นบอน ใบกลมใหญ่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ค่ะ แต่นี้พี่ภรก็เอามาใส่ไว้ในตู้ มีต้นเล็กแบ่งปันนะทุกคน
สวยมาก
เนี่ยต้นนี้มนสวรรค์นะคะ
นี่เลย
เนี่ย หลักร้อยค่ะทุกคนลองทักไลน์พี่ภรมานะคะ หลักร้อย ถ้าก้านแดงเป็นมนสวรรค์นะคะ ถ้าก้านดำจะเป็นพริกกับเกลือ ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ราคาหลักร้อยค่ะ ทุกคนลองทักไลน์พี่ภรมา 0857477325 นะคะค่ะ พี่ภรมีจำนวนไม่เยอะนะทุกคนค่ะ เอาไว้ข้างนอกดีกว่า เพราะพี่ภรเลี้ยงนอกตู้ แล้วจะพามาดู ต้นนี้ก็ยอดมงกุฎนะทุกคนแต่น้องไม่ด่างเนาะ
ค่ะน้องไม่ด่าง
ค่ะ น้องไม่ด่าง
เราซื้อมาตอนนั้นลุ้นด่างเนาะ
ค่ะ ซื้อมารุ่นด่างมันไม่ด่างหรอกทุกคน <laughs> ค่ะแต่เราก็เลี้ยงด้วยใจรักนะคะ
ใบเขาก็จะเป็นใบกลมอย่างนี้
ค่ะ ไม่ด่าง อันนี้ศิลาหุ้มทอง
อันนี้
ไม่ด่างนะคะ
ยอดมงกุฎ
โอ้ยอดมงกุฎยอดมงกุฎเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่น้องไม่ด่างนะคะ แล้วก็ ธาตุบางแก้วพี่ภรมีสองต้นนะคะพี่กับน้อง สวยค่ะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะทุกคนดูหน้าเขา
สวยมาก สวยมากเลยค่ะ
ปีที่แล้วราคาสูงเนาะค่ะ
โตเร็วมาก ค่ะ
มาดูเมืองเกาะเกร็ดพี่ภร <laughs> นะคะ ขึ้นแล้วยุบยุบแล้วขึ้น <laughs> เหลือสองใบ นะคะนี่เมืองเกาะเกร็ด นะทุกคน
ตอนนี้มีสองใบ
นพเก้า นพเก้าตอนนี้ราคายังแรงอยู่ไหมน้องบี
นพเก้าตอนนี้ก็ยังพอไปได้อยู่นะคะ
ค่ะ นพเก้า อันนี้พี่ภร
ไม่ถือว่าแรงมากแต่ก็ไปได้อยู่
ค่ะ เลี้ยงได้พอได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆเนาะ
คนตา มหากันอยู่ ค่ะ
<laughs> พอได้ถ่ายรูปคงยังไม่ทำจำนวนไม่ได้นะคะทุกคนค่ะเลี้ยงพอได้ถ่ายรูป ต้นนี้สวยมากทุกคนเมื่อไหร่จะโต
ต้นนี้
อะไรคะ
เป็นลูกไม้ค่ะจริงๆเป็นลูกไม้
เป็นลูกไม้เนาะ แต่สวยมากนะทุกคนดูฟอร์มกอเขา
แต่ สวยมาก
ค่ะ เนี่ยตัวเจ๋ง <laughs> ดารานพรัตน์ เลี้ยง1 ปีแล้วนะทุกคน <laughs> เลี้ยง1 ปีแล้วนะมุดแล้วขึ้นขึ้นแล้วมุดตอนนี้ราคาเขาก็ยังถือว่าแรงอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะยังอันนี้อยู่ อีกต้นนี้ก็เลี้ยงตั้งแต่ปีที่แล้ว1 ปีได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน
อันนี้องค์หญิงทอฝัน
นะคะ ค่ะองค์หญิงทอฝัน
ค่ะ สวยนะคะ
ยังไม่มีจำนวนนะคะ ถ้าใครสนใจตอนนี้ราคาก็ลดลงมาหน่อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะราคาก็ลดลงมาเยอะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ลอง หาดูในเพจเนาะแต่ของพี่ภรไม่มีนะคะเอามาให้เพื่อนๆชมเฉย
สวยสวยอยู่นะคะองค์หญิงทอฝัน
ๆค่ะ สวย
บอนใบแดง
ต้นนี้ไม่ใช่เมืองเกาะเกร็ดนะทุกคนโตไวมาก เพชรสุวรรณโชตินะคะ โตไวมากราคาไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ แต่น้องก็สวย เราเลี้ยงไว้ชมนะคะค่ะ เลี้ยงไว้ชม
เพชรสุวรรณโชติ
ค่ะ สวยมาก เพชรสุวรรณโชติ ต้นนี้อะไรน้องบี
อับสรสวรรค์ค่ะ
ค่ะ อับสรสวรรค์1 ปีนะทุกคน <laughs> อับสรสวรรค์1 ปีนะคะ
นี่กำลังป้ายแดง
ค่ะ
ค่ะ
แต่น้องก็ฟอร์มสวยค่ะ
ค่ะ
อับสรสวรรค์ แล้วทุกคนหนุมานประสานกาย ถ้าเขาป้ายนะ ป้ายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ราคาก็อยู่หลักใกล้ใกล้หมื่นนะเฉียดหมื่นนะคะแต่ต้นนี้ทำไมมันไม่ป้าย
ยังแรงยังแรงอยู่ ต้นนี้เป็นต้นแผลง
เป็นต้นแผลงใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เป็นหนุมานประสานกายแผลง
ต้นนี้ใครสนใจนะคะแบ่งปันอยู่นะ
แดงทั้งใบ
ลูกศิลาหุ้มทองนะค่ะ จำนวนค่ะ แบ่งปันอยู่นะทุกคนสนใจทักมาเลยต้นนี้เลยแบ่งปันอยู่นะคะ และทุกคน อายุ1 ปีเหมือนกัน <laughs> ยอดมงกุฎด่างนะคะค่ะ สต็อปก่อนก็ได้ เนี่ย อันนี้ยอดมงกุฎด่างนะคะทุกคนเลี้ยง1 ปี
ค่ะ
ขึ้นแล้วยุบยุบแล้วขึ้นนะคะอันนี้คือฝีมือ มือใหม่เลี้ยงบอนสีเนาะถือเราพวกเราถือว่าเรามือใหม่เลี้ยงบอนสีนะคะ ต้นนี้บอนกาบนะทุกคนยังไม่ทราบชื่อเนาะพี่ภรได้มายังไม่ทราบชื่อค่ะ ใครรู้จักชื่อก็บอกพี่ภรหน่อยนะคะน้องเป็นบอนกาบสวยงามมาก
แต่สวยมากเลยค่ะต้นนี้
ค่ะ คล้ายๆกับอะไร
คล้ายๆบันอะไรนะบันดาลทรัพย์เหรอแม่คล้ายไหม
ไม่ใช่บันดาลทรัพย์แต่มีอยู่ข้างบนเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
ทรงใบคล้ายๆกัน สวยมากเลยค่ะ
คล้ายๆสาวสันกำแพงแต่สาวสันกำแพงไม่มีกาบนะคะทุกคนก้านสีแดง
สวยมาก
นี่สวยมากนะคะพี่ภรยังไม่ได้ทำจำนวน
สวยมากๆชมพูทวีป
ต้นนี้
ชมพูทวีปค่ะ
ค่ะสวยมากชมพูทวีปค่ะแต่ตอนเล็กๆเขายังไม่ป้ายนะทุกคน
สวยเหมือนกันค่ะ
ชมพูทวีปเนี่ยค่ะเขาจะเป็น ตอนแรกเขียวพออยู่เลี้ยงไปนานๆค่อยถึงจะป้ายถ้าป้ายแล้วก็สวยนะคะ ชมพูทวีปราคาไม่แรงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ ราคาไม่แรงแล้ว มาดูต้นนี้ค่ะ พี่ภรทำจำนวนไว้บ้างแล้วก็มีนะคะ
ต้นนี้คือพร
พรพระร่วง
พระร่วง
ค่ะ
เนาะ
ต้นนี้พรพระร่วง เดี๋ยวปิดไปก่อนมีคนมาบอนไทยโบราณบอนหายากนะคะนี่คือพรพระร่วงนะคะทุกคนค่ะพี่ภรทำจำนวนแล้วนะทุกคนแต่ยังไม่โตถ้าใครสนใจมองไว้นะคะสวยมากถ้าใครชอบสายนี้เนาะ
สีเข้มนะคะบ
สีเข้มสวยพรพระร่วงนะคะ
อนสีเข้มๆดุๆ <laughs> สวยค่ะ
สวย ต้นนี้คล้ายๆพรพระร่วงใช่พญาขอมไหม
ได้มาในนามพญาขอมใช่ไหม
ค่ะพี่ภรได้มาในนามพญาขอมนะคะทุกคนค่ะ น้องกำลังสวยพี่ภรก็ทำจำนวนและต้นนี้ค่ะ
โอเค
มาดู สวยมากตะวันชิงภพทุกคน
โอ้โห
แดงแดงออก แดงออกม่วงๆนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
ใบมันวาวสวยมาก
นี่ค่ะดูใกล้ๆค่ะดู
ตะวันชิงภพนะคะ พี่ภรได้มาในนามตะวันชิงภพ ค่ะ
สวยค่ะ
และต้นนี้สวยมาก ภูมิใจนำเสนอ
โอ้โห
อันนี้เลี้ยงเองโตที่สวนเราเลยนะคะ
ใบเยอะมากๆเลย
ลูกพระยามน ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะทุกคน
สวยมาก
ใบแก่เขาจะออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มีจุดขาวเนาะ พอใบอ่อนมาเนี่ย จะชมพูและจุดชมพู สวยมากนะคะนี่คือ ลูกพญามนนะคะ
ลูกพญามนค่ะ
สวยจริงๆ อีกต้นนะคะเจ้าจอม เจ้าจอมนี่ก็เลี้ยงเองตัวเองที่สวนพี่ภรนะคะ นี่เรียกชื่อเจ้าจอมนะทุกคนพี่ภรก็ทำจำนวนอยู่นะ ค่ะ ถ้าใครสนใจเนาะค่ะ เจ้าจอม ต้นนี้แดงสุริยนต์นะคะทุกคน เพื่อนๆคนไหนเคยเอากับพี่ภรไปแล้วไปเลี้ยงสวยแบบนี้ไหม <laughs> พี่ภรเหลือไว้ 2 ต้น
สวย
2 หรือ 3 ต้นนี่แหละค่ะ
อ๋อ สวยจัง
สวยนะคะ อันนี้พี่ภรเลี้ยงในตู้
แดงสุริยนต์
สวยมากๆค่ะ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม <laughs> นะคะ แล้วจะมีอีกต้นหนึ่งที่พี่ภร กะว่าจะ แยกหน่อนะคะทุกคน
โอ้โห
เขาชื่อองคลักษ์นะคะ
ยอด
เนี่ย สวยมากทุกคนน้องมีหน่อเยอะมาก ใครสนใจไหมพี่ภรกะว่าจะแยกหน่อทำจำนวนค่ะแยกหน่อแบ่งปันนะคะจะแยกหน่อก่อนนี้แหละตั้งใจไว้ถ้าวันไหนว่างนะคะจะทำคลิปบอกนะทุกคนพี่ภรจะแยกหน่อ น้องสวยมากลูกดกเลี้ยงง่ายถ้าใครชอบสายนี้นะคะ น้องชื่อองครักษ์นะคะทุกคน
สวยมาก
ค่ะ สวยมาก
กระด
ก้านู
กดำก้านดำ
ค่ะ ก้านดำ
เป็นบอนเข้มๆค่ะ
กระดูกดำมีจุดชมพูนะคะ มีจุดชมพูก็จะมีเขียว อันนี้พี่ภรจะแยกหน่อแบ่งปันอยู่นะทุกคนถ้าใครสนใจก็ติดตามพี่ภรไว้นะคะค่ะ สวยมากเลี้ยงง่าย
สวยมากค่ะ
ถ้าใครสนใจสายนี้นะคะ นี่ก็เจ้าจอมอีกกอนะทุกคน สวยมากพี่ภรก็ทำจำนวนไปบ้างแล้ว เดี๋ยวแบ่งปันนะคะค่ะ
เจ้าโจม
เจ้าจอมแบ่งปันราคาเบาๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่รับ เนี่ย กับพี่ภรไปโตหรือยังอันนี้คือต้นแม่เขานะคะ
ต้นนี้
พญาพาลีรังทวีป เนี่ย พญาพาลีรังทวีปนะคะพี่ภรเคยแบ่งปันลูกเขาไปแล้ว เพื่อนๆไปเลี้ยงคงจะโตแล้วนะคะค่ะจำนวนพี่ภรก็ยังเหลืออยู่บ้างนะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะ แบ่งปันต้นลูกเขาประมาณ500ค่ะพญาพารีลังทวีปนะคะทุกคนถ้าใครสนใจทักไลน์พี่ภรได้นะคะ
เป็นบอนเก่าใช่ไหมแม่ตัวนี้
เป็นบอนเก่าเป็นบอนโบราณอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะค่ะ
อ๋อ
ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์พี่ภรนะคะแบ่งปัน500ค่ะ
หายาก
ที่เบอร์ไลน์พี่ภร0857477325นะคะหรือไม่ก็ทักเพจ Facebook ยายภรชาแนลนะคะ ก่อนนี้ชมพูทวีปพี่ภรก็สวยมาก
สวยมากๆเลยสีเข้มค่ะ
นะคะ ผสมเกสร <laughs> ผสมตัวเขาเองไหมอันนี้อะไรน้องบี
ตัวนี้
ใช่หนุมานเผาลงกาไหม
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมเขาว่ามันมีจุดแต่ก็เหมือนนะ
เหมือนคล้าย
แต่ก็สวยนะคะทุกคนเนี่ยมาถ่ายใกล้ๆหน่อยน้องบี
ๆสวยเหมือนกันตัวนี้ทำจำนวนหรือยังคะ ตัวนี้ยังเนาะ
จำได้หรือเปล่าจำไม่ได้อาจจะยังไม่ทำนะคะเพราะว่าจะทำอยู่ 3 4 5 ตัวที่อยู่เนี่ยน้องจะมีเม็ดชมพูจะไม่เหมือนแบบนี้นะคะจะไม่เหมือนอันนี้จะเม็ดชมพู
สวยมาก
กระดูกดำเหมือนกันจะ1 2 3 4 5 5ต้นนี้จะกระดูกดำหมดเลยโซนนี้นะคะเนี่ย สาย dark นะทุกคนถ้าใครสนใจ แล้วก็
นิลพัฒน์
นิลพัฒน์นะคะทุกคนอยู่ในตับรามเกียรติ์เนี่ยเมื่อคืนนี้พี่ภร ผสมเกสรไปแล้วนะคะเนี่ย ฝักใหญ่มากนิลพัฒน์น้องจะมีหูนะคะทุกคน ค่ะน้องสวยมาก น้องจะมีหูนะคะ
ใต้ใบนะคะ
ค่ะมีหูใต้ใบ สวยมาก
ต้นแม่เขาป้ายด้วยนะคะตัวนี้
ค่ะ ป้ายไหม
ป้ายตรงนี้
ค่ะ สวยเหมือนท่านผู้ชมใช่ไหม
<laughs> สวยมาก
สวยเหมือนท่านผู้ชมนะคะ
ตับรามเกียรติ์นะคะ
เลี้ยงบอนสีเราเลี้ยงให้สบายสบายนะทุกคนไม่ต้องกังวลมากเดี๋ยวเขาสวยเองพี่ภรก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะบ่อยนะคะทุกคนก็เนี่ย ดินก็ดินเก่าดินเดิมๆนะคะ ต้นต่อมาคืออินทรชิตนะคะทุกคน นี่คือต้นแม่
อินทรชิต
ค่ะ
ใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
น้องมีหูนะคะอินทรชิตค่ะ อินทรชิตนี่เป็นลูกทศกัณฐ์นะทุกคนค่ะเป็นลูกทศกัณฐ์
ใต้ใบ
น้องชายกุเปรัน <laughs> น้องชายต่างมารดานะคะทศกัณฐ์อินทรชิตเป็นลูกทศกัณฐ์ นี่คือแม่ นะคะ
กระถางใหญ่
ทศกัณฐ์สวยมากทุกคน
สวยค่ะกำลังกัดสี
ค่ะ
ชมพูเต็มใบเลย
ยักษ์หวานนะทุกคน <laughs> สีชมพูหวานค่ะถ้าใครยังไม่มีหาไปเลี้ยงนะคะทุกคนพี่พรก็เหลือไม่เยอะค่ะ
สวยมากค่ะ ทศกัณฐ์
แบ่งปันเพื่อนเรื่อยๆทศกัณฐ์นี้เป็นบอนที่ คนยังต้องการ นะคะ เอาหน้าหวานออกมาดีกว่าไหม
หน้าออกมาก่อนก็ได้ไหม สวยมากค่ะ
สวยมากนะคะ เบบีอินทรชิตก็ยังมีอยู่นะคะทุกคน นี่เบบีของ อันนี้นิลพัก
นิลพัฒน์
อันนี้ อินทรชิตนะคะค่ะ
อินทรชิต ค่ะ
แบ่งปันเบาๆนะคะทุกคนถ้าใครสนใจก็ทักไลน์พี่ภร 0857477325 หรือไม่ก็ทักเพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนลนะคะ แล้วก็พี่ภรก็จะมีบันดาลทรัพย์นะทุกคน เนี่ยทำจำนวนไปแล้วค่ะบันดาลทรัพย์นี่สวยมาก
โอ้โห สีสุดยอดเลยกระดูกดำ
นะคะ เนี่ย
สวยมากค่ะ
ก้านดำ กระดูกดำใบแบบนี้นะคะบันดาลทรัพย์ชื่อเป็นมงคลมากนะคะถ้าใครสนใจค่ะติดตามพี่ภรไว้นะพี่ภรแบ่งปันเบาๆนะคะทุกคนหลักร้อย
สวยมากค่ะ
บันดาลทรัพย์ค่ะ อีกต้นหนึ่งชินบัญชรนะทุกคน ชินบัญชรพี่ภรนี่สวยมาก นะคะ
คู่กันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่ก็ชินบัญชร
มีสองต้น
พี่ภรทำจำนวนไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ
สวยมาก
ถ้ากอแบบนี้ อ๋ออันนี้ไม่ใช่จอมพี่ภรก็แบ่งปันอยู่นะคะทุกคน <laughs> ลองทักไลน์พี่ภรมานะคะค่ะ
ต้นนี้มีหัวนะคะ
ถ้าใครสู้ราคาไหวพี่ภรก็แบ่งปัน เขาก็หน้าสวยมากนะทุกคนเห็นไหม
สวยมากเลยค่ะกำลังกัดสีถ้าเต็มกัดสีเต็มจะเป็นแดงทั้งใบเหรอคะแม่
ก็จะออกม่วงๆคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆใบนี้
ออกม่วง
แต่ก็จะเต็มๆนะคะ ลองเลี้ยงง่ายนะทุกคนชินบัญชรนะ เลี้ยงง่าย
โมคคลา
ไม่อันนี้ก็ชินบัญชรนะ
ต้นนี้ โอ้โห
เนี่ย
ต้นนี้อย่างสวยเลย
ค่ะนี่ก็ชินบัญชร ค่ะ ต้นนี้ก็ทศกัณฐ์ ต้นนี้ มัคควานรังสรรค์นะคะ
โห
สวยมาก
ใบใหญ่มาก
ค่ะ มัคควานรังสรรค์ โมคคัลลานะนะทุกคน โมคคัลลานะเป็นบอนกาบเนาะ
ค่ะ
ค่ะเนี่ยมีกาบนะทุกคน
ครับ
โมคคัลลานะเป็นบอนกาบ ลูกชายมาตามจากกล้องแล้ว
สวยมากเลยค่ะโมคคาลานะก็สวย
ค่ะ ค่ะโมคคัลลานะ
สวยค่ะ
ตอนไหนแม่จะเซ็ตประสานหลานมาตามเลยพี่น้อง โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ